แต่งตัวยั่วๆแบบเนี้ย ถ้าไม่มาขายแล้วมาทำไม คุณมาดื่มกับผมดีกว่า เดี๋ยวผมให้10,000เลยอะผมโอนให้เลย ที่แท้ก็แพ้เงินนี่เอง
มึงกล้าเทเบียร์ใส่หัวพี่จูเนียร์กูเหรอ
หยุด
ชนแก้ว
คุณรีบออกมารับฉันนะ ค่ะ
พี่จูเนียร์เป็นผู้หญิงคนนี้สิ
เออสวยใช้ได้เลยว่ะ หุ่นก็ดี หน้าเจี๊ยะซะจริงๆ
เอาเลยพี่ลุยเลย
เฮ้ยใจเย็นก่อนดิวะ รอดูไปก่อนว่าเขามาคนเดียวหรือเปล่า
โถพี่ คืนชักช้าเดี๋ยวก็โดนคนอื่นฆ่าไปหรอก แต่งตัวใหม่นี้ก็รู้ๆกันอยู่
โอเค งั้นรอชมผลงานพี่ได้เลยน้อง
จัดไปพี่
น้อง ขอแก้วเปล่าหนึ่งใบ
ฉันถึงร้านแล้วนะคะ คุณรีบออกมาหาฉันนะ
สวัสดีครับคนสวย มาคนเดียวเหรอครับ ให้ผมนั่งดื่มเป็นเพื่อนดีไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยากนั่งคนเดียว
ทำเป็นเล่นตัวไปได้ ผู้หญิงออกมาร้านเหล้ากลางคืนคนเดียวแต่งตัวยั่วๆแบบนี้ ถ้าไม่มาขายแล้วมาทำไม
นี่คุณพูดจาให้เกียรติกันด้วย เราไม่รู้จักกัน ฉันขอเตือนไว้เลยนะว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ถ้าไม่อยากมีปัญหา
ขู่ซะน่ากลัวเชียว นี่เป็นเสือหรือเป็นแมวกันแน่เนี่ย แต่ก็ดี ผมชอบแบบนี้ คุณมาดื่มกับผมดีกว่า เดี๋ยวผมให้ แก้วละพัน 3,000ล่ะ 10,000เลยอะผมโอนให้เลย ที่แท้ก็แพ้เงินนี่เอง
อีนี่ มึงกล้าเทเบียร์ใส่หัวพี่จูเนียร์กูเหรอคุยกับมึงดีๆไม่ชอบใช่ไหม มึงกล้าตบกูเหรอ
หยุด ใครมันกล้ามาก่อความวุ่นวายในร้านผม
คุณตีมาก็ดีแล้ว ก็นางผู้หญิงคนนี้ มันกล้าเอาเบียร์ราดใส่หัวผม
ใช่แถมมันยังตบหน้าผมอีกด้วย คุณรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ฉันโดนพวกเขาคุกคาม
คุณจูเนียร์ คุณป้อ ผมว่าวันนี้พวกคุณสองคนกลับไปก่อนเถอะ
หมายความว่ายังไง นี่คุณจะไม่จัดการเรื่องนี้ให้พวกเราใช่ไหม
คุณอย่าลืมสิ เราสองคนเน่ะเป็นลูกค้า VIP ของร้านนี้นะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ เป็นเมียผม รบกวนพวกคุณสองคนช่วยให้เกียรติด้วย แล้วผมจะบอกอะไรให้นะ ร้านของผมเป็นร้านนั่งดื่ม ไม่ใช่ซ่อง ถ้าพวกคุณสองคนหิวมากก็ไปหากินที่อื่น และถ้าจะมาก่อความวุ่นวายในร้านผม เชิญ
ก็แค่ผู้หญิงราคาถูกๆทำเป็นห่วงไม่ได้ คนรวยอย่างพวกกูอ่ะ จะหาแบบนี้ที่ไหนก็ได้ มึงอย่ามาเสียใจทีหลังละกันไอ้ตีที่ทำแบบนี้กับพวกกูอ่ะ ไปไว้ป้อกลับ แดกเหล้าไม่สนุกแล้ววันนี้
เดี๋ยวก่อน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไม่ว่าฉันจะนั่งดื่มร้านไหน แต่งตัวยังไง มันก็สิทธิ์ของฉัน มันไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณจะเอามาเป็นข้ออ้างในการคุกคามผู้หญิงอย่างเรา กรุณาให้เกียรติผู้หญิงทุกคนที่เป็นเพศเดียวกับแม่คุณด้วย เพราะเขาไม่ใช่สิ่งของที่จะซื้อได้ด้วยเงิน
ทุย คิดว่าตัวเองเป็นคังคุไบหรือไง ก็แค่อีตัว พูดจาให้ตัวเองดูดี เพราะอยากอัพค่าตัว
นี่ก็พูดกับมึงดีๆมึงฟังไม่เข้าใจใช่ไหม และกูจะบอกมึง เพศที่มึงกำลังดูถูกมันคือเพศแม่มึง
เฮ้ย
หรือมึงอยากโดนอีกคน จานเบียร์ เอามันสองตัวออกไป
ฝากไว้ก่อนนะมึงไอ้ตีปล่อยกู ฝากไว้ก่อนนะมึงไอ้ตีปล่อยดิ ปล่อย <laughs>